ฟุกวันนี้เป็นไงบ้างลงตัวจริงนัดแรกของฤดูกาล
ก็รู้สึกดีใจครับที่โค้ชได้ให้โอกาสครับ เห็นว่าการแข่งขันมันเริ่มกลับมาในทีมครับ ว่าใครทำงานหนักก็รอโอกาสเพื่อที่จะสับเปลี่ยนและได้รับโอกาสแล้วก็ผมก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ มันก็วันนี้ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าทำให้เต็มที่แล้วครับ
สถานการณ์ของทีมอยู่ในโซนแดงวันนี้ได้แต้มแรกในเลข2แล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าเป็นขวัญกำลังใจของทีมที่ดีนะครับ เพราะว่าทุกคนทำงานหนักทั้งมา3อาทิตย์แล้ว3ก็หวังจะมีจุดเปลี่ยนให้กับทีมครับ
ให้เชิญชวนแฟนบอลหน่อยครับนัดเจอลำปางแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลด้วยที่วันนี้ มากันน้อยแต่ก็ยังมาเชียร์และเสียงดังด้วย
ก็นัดเจอลำปางในบ้านครับก็อยากให้เข้ามาเชียร์เยอะๆครับ ผมว่าเสียงเชียร์มันทำให้นักเตะวิ่งครับ แล้วก็นัดนี้แฟนบอลก็เข้ามาให้กำลังใจ มันก็รู้สึกดีครับ ที่เราไม่โดดเดี่ยว เราเดินไปด้วยกันครับ
วันนี้ยินดีกับแต้มแรกในเลข2ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ